ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกๆคนเนาะครับเนาะที่เบิ่งอยู่นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ อนันต์ออนทัวร์กับผ้า ผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ผ้ามาเบิ่งเอาน้ำห้อยแก้ง
ครับผม
ครับห้อยแก้งนี่ก็อยู่บ้านโสภาลา
ครับผม
ตำบลหนองคูขาด
ครับผม
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
ครับผม
ท่านแม่นพี่น้องอยากได้เด้อครับต่อจากนี้ไปชาเบิ่งไปไล่ไปเบิ่งแต่ละโตแต่ละโตครับ เบอร์ห้อยแก้งที่ขึ้นไปทานแล้วล่ะเนาะ
ครับผมมีสองเบอร์ครับผม
อืมมีสองเบอร์
มี add ไลน์กับศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่นะครับไลน์นะครับ
อ่า
เฟซบุ๊ก กะห้อยแก้งงัวงามครับผม
อืมนั่นครับ
ครับ
พี่น้องช่องช่องทางการติดต่อเนาะ
ครับผม
ติดต่อมาช่องทางที่เพิ่นบอกไว้แล้วพี่น้องครับ มื้อนี้เบิ่งกันอยู่
อ่ามีมีวัวทองอยู่สามแม่นะครับ
วัวทองสามแม่
ทองแก่ทองแก่สอง
สองแก่สองโอ้
ทองทองทองอ่อนสะทองอ่อนตัวหนึ่ง
ขอท่าต้นนี้
วัวสาวหน่อยมีอยู่สามตัวนะครับ
อยู่ในคอก
ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
โอ้ซุ่มนั้นมาในคอกเนาะ
ครับผม
ครับบัดนี้ บัดนี้การ
เอาการรับประกัน
การ รับประกันเด้
อ่ารับประกันเขามีให้นะครับผมประกันตำหนิสากลเขามีตามใบนะครับมีเอกสารยืนยันนะครับผมใบฟาร์มมาครับ
อ่า อ๋อ นี่เอานะ การรับประกันเนาะประเภทว่า
ประกันให้สิบห้ามือครับผม
อ่า ขาโทกลูกสวงนาแดนหางดอกมดลูกสะดือบวมสือตุนประกันทองรับประกัน ลำปีโอ
ครับผม
ในเขียนในรายละเอียดนี่เนาะ
ครับผม
พี่น้อง ต่อจากนี้ไปซื้องัวจากหอยแก้ง
มีใบรับประกันครับ
ซื้อได้ใบนี้ไป
ครับผม
โอ้เขาท่าบัดนี้เขาท่า
ครับผมภายในสิบห้ามือให้แจ้งครับว่ามีปัญหานะครับมีมีอย่างนะครับผม
ของ อ่าอันนี้ อันนี้เขาปันอยู่ ประกันอยู่ที่ผามือเนาะ
ครับผม
บาทนี้
ของแจกของแถมมีเสือนะครับ
ของแจกของแถมยังเนี่ย
มีเสือครับผม
อ๋อ
เสือครับข้าวโพดบดนะครับผม
โอ้เสียงงามตัวนี่แม่ อายงฟาร์ม
นะครับผม
นี่ครับหอยแก่งงัวงามนะครับเนาะ
ครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับ
นี่นี่แบบนี้แล้วเนาะ
ครับผม
เอาเพื่ออยากได้ซื้อไปใส่เกี่ยวหญ้า
ครับข้าวโพดบดสี่ถุงนะครับผมต่อโตนะครับผม
ข้าวโพดบดอีกสี่ถุง
ครับผมต่อโตครับผม
ต่อโต อ่าครับครับนี่
แต่ว่ารอบนี้เบิดนะครับผมข้าวโพดประทันมาส่ง
เออ
เอาเป็นเสือแทนกันเลยนะครับผมสองโตสองโตนะครับผม
อ่าอ่าได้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 
โอเคครับ
ข้าวโพดขอพันมาส่งเนาะ
ครับผม
ครับต่อจากนี้ไปสิไล่เบิ้งแต่ละตัวเลยนะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องบัดนี้มาเบิ้งกันตัวแรกเด้อครับเด้อบัดนี้
เรือ เรือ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 
แม่นี่สีแดงพอดีบ่ได้แดงจึงครึ่งปานใดเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ครับหนานู่นตูนสวดครับ โอ้กูขางไง เครื่องเพศดำปื้อปื้อครับ
เยอะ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 
จากการเบิ่งนี่นมชัดเจนเนาะ
ครับนุ่มซีครับ
นี่เพิ่งเอาออกจากคอกมาผูกกันบ่
เพิ่นนั่น นุ่มเป็นของรวดน้ำแต่ว่ามันเศร้าเลยนะครับของแต่น้อยๆตอนเป็นสาวคนครับ
นมตัวหนึ่งนมนมหัวหนึ่งกันบ่
ครับแต่ว่ามันเศร้าแล้ว
ห้อยห้อยบาท
บาดบาดเศร้าแล้วครับว่าเป็นหยังครับ
แต่ห้อยเศร้าแล้วเนาะ เออครับมันนี่ก็ขอบตาดำขอบหูไม่ดำบ่ดำคักเนาะ
บอกกัน ครับผม
หน้าขาบ่ดำครับ สูงหลายไม่ได้แม่นี่
สูงร้อยสี่สิบสามขึ้นอยู่ครับ
ครับแม่นี่สูงอยู่ร้อยสี่สิบสามบวกครับลำโตทรงยาวๆจากน้อยเด้อพี่น้องเด้อฝ้อยหางนี่ครับ
ท้องนะครับตัวนี้
แม่นี่เป็นงัวแม่ม่านครับ
ครับ
งัวทองงัวแม่ม่านท้องจักเดือนจักปีแล้วครับนี่
ครับท้อง ท้องสามเดือนนะครับผม
ท้องสามเดือน
ท้องกับ
ก็ก็คือรับประกันเนาะ
เคฟ ครับผมเคฟสามหนึ่งนะครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งอ่ะขอเบิ่งใบนะครับเนาะ ขอเบิ่งใบขอเบิ่งหลักฐานนะครับนี่ นี่ครับนี่การผสมนี่
แม่นอยู่ครับแม่นบ่ครับ
มือมันแม่นบ่เนี่ยหาเมษาหกหารบ่
แม่นอยู่ดอก ครับแม่นแม่นมีสามสี่ใบเนี่ยถึกอยู่ครับ
อ่า นี่เด้อครับ เค เอฟ หกหนึ่ง เค เอฟ สามหนึ่งครับมันนั่นใบขาดแต่นี่เนี่ยซื้อเพิ่นขาดนี่นี่แหละครับ
ครับผมครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เอาครับแม่นี่ก็บ่ขี้ไล่ขี้เลียดครับการผสมเนี่ย รับประกันทองเลยเนาะ
ครับผมประกันท้องครับ
อ่าพี่น้องเด้อครับอยากได้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เห็นแต่ในจอ YouTube เห็นแต่ง้อเพิ่นเนาะงามๆย่นๆเอาบัดนี้
ทองแรกด้วยครับตัวนี้
โอกาสดีนะที่ท้องมาหอดเท่าแล้ว ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับไปเลี้ยงไปขุนเอาออกมาย่นๆหนาๆคือเพิ่นเนาะแต่แม่เพิ่นกับบันไทยหนาตึบอยู่ได้ครับนี่
ครับ ครับผมยาวครับยาวว่าตัวนี้หนังดีเนื้อหนังสวยนะครับ
อืม แดงพอดีบ่ได้แดงซ้ำบันไดเด้อพี่น้อง
เบิ้งบัตร ครับโบดครับ
บ่ได้บ่ได้แดงแซมแสบตาบันได
โบด
ก็มีโบสครับมีติดดำ บากไงครับสภาพเล็บพี่น้องดี ลำตรงลำโตยาวๆจักหน่อยครับในราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อหาหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเอา
ครับผมเบาๆเลยครับ
งัวรับประกันทองนี่บ่ถึงหกหมื่นซ้ำครับ
ถูกๆ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับประเภทบรรทายหนาๆครับในทองเค
ยอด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 
เอฟสามหนึ่ง ครับนี่เอา นี่ก็คือจุงออกจากคอกไม้นะครับเด้อเพิ่นก็สิ
เพิ่น ผูก ครับผมว่าเพิ่นนั่นเพิ่นปล่อยได้ฝูงนะครับผม
ส่งนี่ละ อ่า
ว่าปล่อยฝูงได้ไอ้ว่าตัวนี้
เอาไปงัวปล่อยสิ
บอก ว่าปล่อยฝูงเพิ่นหัดเพิ่งหัดผูกเสียกนะครับ
ปาดมึงเอาปล่อยฝูงก็คือตัวใหญ่แท้
ว่าปล่อยฝูงเลย
แสดงว่าฝูงนั้นมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ครับผมว่าปล่อยเลี้ยงนะครับ
โอ้ครับ เอาพี่น้องท่านไม่อยากได้ ส่งนี่สีนี่แบบนี้ครับ
ครับผม
ทักมานะครับเนาะพาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
ตัวนั้น
ครับบัดเนี่ย ประเภทแดงตาด มาเบิ่งแม่นี่ด้วยครับบัดนี้ การยกการยืนการเชิดครับ พี่น้องครับบามันหูกินมาแล้วครับหรือบางคนก็มัก ง้อดูกน้อยครับง้อดูกหมูนี่ เพิ่นนี่แน่นโจโก้
<laughs> ไม่มีหม่องตีดอกตัวเนี้ยครับ
ยิกบ่มีบ่บุบนะครับเด้อมาเบิ่งค้นหาง อันดับแรกเบิ่งค้นหางก่อนนะครับเนาะนี่ค้นหางใหญ่ๆอวบๆเครื่องดำๆครับลำหางตรงโอ้ฝ้อยหางแม่นี่เด้อครับบาดเด้ ฮอดดินมับเลยนี่ครับแม่นี่ ได้งามครับได้งามเทิงลำโตเทิงทรงเทิงสี
ครับผม หู
เล็บลึง
หูครับเชื่องดี
ครับลึงเงาอาดลาด
หลังเปเหลี่ยมเปียมครับ
คุ้นคัก หลังเป๊ะๆบรรทายหน้าหนา
ยศยศ
นี่ครับ สูงครับความสูงครับ
ร้อยสี่สิบครับ
มีร้อยสี่สิบบวก
ประมาณนี้ครับ
บานี้ตัวนี้เป็นงัวแม่ม่านเนาะ
ครับผมทองแรกไอ้
เป็นงัวทองแรกเด้อครับเด้อ
ทองทองแก่แล้วนะครับทองหกเดือน
โอ้คุณดีครับ ทองหกเดือนรับประกันทองกับพ่อได้ครับ
อ่าทองกับยูโรครับ
นี่ครับเจ้ายูโร แอลเอส
ใบแบบนี้
เค สามเก้าครับนี่
ครับผม
ใบกระไง <laughs> โตกระไงคือใบนี่แหละพี่น้อง หามกราคมหกหาครับทับไว้นะครับเนาะ
ครับผม
ตุลาหกหาครับคอดเอ้าแม่
หกเดือนครับ
แม่นี่เด้อครับเด้อเอามาเบิงสีเก็บสีเนียนๆนะครับ
ประกันทองครับ ลึง
สีผิวก็เนียนดี
ลึงกับสดลึงสวยนุ่มซีนะครับ
อืม นมนมชัดเจนเนาะบ่มีติงเนาะ
ครับผมไอ้
ครับแม่นี่ได้ความสวยงามนะครับประเภท ดูกหมูครับสภาพเล็บนี่การจิกกันยืนพื้นนะครับนี่เล็บนี่กีบมาเลยนะครับเนาะ เล็บเพิ่นนี่
ครับผม
กีบมาเลยพูดอ่ะ นิสัยดี นี่มองเป็นตาอยากได้ไปเลี้ยงครับคือนิสัยดี ครับพี่น้องไปรุ่นเอาตัวในทองนี่ครับ <coughs> รับประกันทองให้เราละในราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม ราคาเจ็ดหมื่นสี่พันบาทครับต่อรองได้
นี่ครับเจ็ดหมื่นสี่พันบาท เป็นราคาห้องครับเป็นราคาเว้ากัน ท่านพี่น้องมักอีหลีก็โทรมาต่อเอา ผิวนี่เนียนดีนะครับเด้อ
กับเนื้อเลยแหละทองแรกครับ
ผิวเนียนครับแม่นี่ เจ็บสีเจ้าของมันดีดี
ว่ามีด่างว่ามีอย่างไรครับ
บ่มี <coughs> บ่มีประวัติด่างพร้อยนะครับสีกับบ่ด่างพร้อยครับแม่นี่นี่ครับนี่ ยืนให้เจ้าของเบิ่งคักๆเลยนี่ นี่โอ้ ครับ
ตัวนี้ไฟทันกับทันแล้วครับผมผมว่า
ความงาม
ผู้ใดตัวมาต่อแล้วก็ได้
อ่า ครับโอ้เบิ่ง เรื่องนะครับเรื่องเรื่องยาวอ่ะล้านมาตะข้างหมดแล้วครับยาวมาสุดนมปัดเลย งามค้นหางามครับมองนึงเนี่ยเนี่ยค้นหางามครับ
หลังกับปีได้ครับผม
เนี่ยหางหอดินมาได้พี่น้องนี่เดี๋ยวเบิ่งหางหอดินเลย
หลังปีหนึ่งปี
อืมหลังนี่อืมแผ่นหลังนี่กว้างครับ หลังโอ้นโค่นหางนี่งามอีหลีครับนี่ อ่ะนี่ครับ ท่านพี่น้องมากกะ โทรมาต่อเนาะในราคาทีนึง
เจ็ดหมื่นสี่พันบาทครับ
เจ็ดหมื่นสี่พันบาทครับ
ครับ
ครับตัวที่สามครับเท่าโบดโบดเท่าด้วยครับเด้อทองเลิกเลิกอ่างใหญ่ๆทองสร้างอ่างดีกินหญ้าเก่งให้ลูกงามครับซุ่มนี่ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าคาดำครับเครื่องเพชรดำล่ามเลิกครับว่าตรงบรรทายเนาะครับเนาะ โอ้หนาย่นตัวพอนี่มันเลิก ดี ครับ นี่กินหญ้าดีดีไหมนี่ แม่นี่ท้องจักเดือนแล้วครับแม่นี่
ท้องหกเดือนกว่าที่เขาเจ็ดครับ
เอาแม่นี่ก็เป็นม่านแม่ท้องแม่ม่านที่คือกันนะครับ
ท้องท้องท้องแก่นะครับ
ก็แก่เติบไปได้ที่เขาจิตเดือนแล้วเนาะ
ครับ
ท้องกับอีหยังครับนี่
ท้องกับอ่า อเมริกาเจ็ด
เจ้าอเมริกา
เจ็ดเก้าครับ
พี่น้องลูกกับอเมริกานี่เป็นยังไงเนาะนี่เนาะพี่น้องบรรลุเด้อครับเด้อนี่
ผมว่าสิ
ท้องกับเพิ่นนี่แหละครับนี่
สิเข้ากันอยู่ดอกครับกับแม่บด
นี่ อเมริกาแต่ว่าเท่าบัวเพิ่นส่งลูกมาคือพ่ออยู่แล้วล่ะครับ
กับหนอกใหญ่ความมั่วแม่นี่
พูดอ่ะเบิ่งเบียงอเมริกามาเฮ้ย ยี่สิบสองมกราคมเด้อครับหกหานี่ทับไปนี่ครับนี่ตุลานี่แหละขอดเนาะ
ครับผม
เอาความสอบความสูงเพิ่นหลายๆเป็นความสูง
ความสูงอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ความสูงอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดพาลูกมาจากตัวเหรอครับ
ป้านลูกน่าจะ สองได้ได้ด้วยดอกไอ้
สอง
สองตัว
ตัวที่สามนี่อยู่ในท้องเนาะ
ตัวที่สามน่าจะอยู่ในท้อง
เอาพี่น้องอเมริกา
บ่บ่สองกับสามนะครับประมาณนี้
อ่าอยู่ในท้องตัวที่สามประมาณเนาะ
ครับประมาณประมาณนี้แหละ
เอามาเบิ่งสภาพหางเด้อครับโคนหางกับบริใหญ่อวบคักเนาะพอดีกับลำตัวเพิ่นนั่นล่ะ เล็บอ่าถือว่าเล็บดีนะครับเด้อการจิกการยืนดีนมย่านตรงเลงเขาท่าอยู่ครับนี่ ท้องเลิกแม่นี่ กินหญ้าดีให้ลูกงาม เท่าโบดครับให้ลูกคือพอแท้ ล่ะครับผมว่า
ครับผม มันให้ลูกเก่งๆเลยครับ
อืม เนี่ย
แต่ละตัวครับตัว
ง้อจังสี่ตัวเห็นน้ำเพนโยคอกได้ไงมีแต่ลูกงามๆแหม
ครับผมหนังหนังเนื้อหนังดีครับ
เนี่ย เขาเจ้าซื้อไปไว้เลี้ยงในคอกเลยเด้เขาเจ้าบ่ขายเด้หมด
เนื้อหนังดีหนอกง่ายครับ
ง้อส่งจังสี่มันตัว
ครับแผ่นหลังกว้างพร้อมครับม้วนตัวนี้
โคนเลิกๆเนี่ย เบิ่ง ขาตรงหลอกตั้งโจโก้ไว้พี่น้องเลย
เมียนครับไป
อเมริกาแห่งนอกใหญ่แบบนี้เนาะ
เมียนครับแผ่นหลังกับกว้างดีม้วนตัวนี้
โอ้ตกออกมา ตกลูกอเมริกามานี่คักอยู่เด้อนี่ส่งนี่
ฟอยหางกับอ้วรัวดี
อืม
เนาะ
นี่ใส่กะคุณเชื่องดีนี่ไหม จับง่ายบายง่ายเลี้ยงง่ายนี่จังซี่ก็ไม่ตาอยากได้อยู่เด้เนาะ
ครับอยากได้ครับ
ท้องรับประกัน
ราคากับบ่แพงนะครับ
อ่ะราคาเท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับรวมส่ง
โอ้สี่หมื่นเก้าพันรวมส่ง
<laughs> ทองหก
ได้ของแถมได้เสื้อ
หกเจ็ดเดือน
ท้องรับประกันโอ้ครับไปรุ่นอเมริกาครับช่วงนี้
เงียน เงียน
เอาเอา เอาฝากจองมาเลยครับเด้อ บโดนจะได้กำไรดอก
โอ้ยออกตัวเว้นออกตัวเถือกกับขายไปสี่หมื่นกว่าก็คือเก่าด้วยไอ้
ได้คือเก่า
เว้นออกตัวเมียกับ
กำไรแน่นอน
แม่นออกตัวเมียกับสิว่าได้เจ็ดแปดหมื่นบ่
โอ้ขันตัวแม่นี่หลายเด้อครับลูกอเมริกายนยนนาๆนี่
โอ้หลาย มันแล้วแต่แต่แต่สิงามบ่งามเนาะ
อืม แต่ว่ามันให้ลูกคือพอจะแท้ได้งวส่งเนี่ย
ครับแมนครับ
เนี่ย
บ่ขาดหรอกครับ
เมืองทองมันเปรียงคนน่ะทองสร้าง
คันงัวลักษณะนี้
อ่ะครับบัดนี้ไปเบิ่งหมูอยู่ในคอกเด้อครับหมูสาวน้อยเนาะ
ครับผม
ครับบัดนี้มาเบิ่งกันอยู่คอกเด้อครับเด้อหมูนี่จูงออก
จะมีอยู่สามตัวครับ
จูงออกไปบ่ได้หมูเนี่ย มันสิหาว
เพราะว่า
สามตัวเลยตัวตัวนี้กับโบด ตัวนี้สาวน้อยแห่งโบดคาเค็ดเขา
แต่งเขาแล้วครับ
โอ้แต่เขาบ่ได้ดีครับตัวนี้เนาะ
มันจะแต่งมาเศร้านี่ดิ
หัวตะแต่งโอ้นางหนาตัวนี้เนาะ
ครับนั่งนะ
อ๋อพอนี้บัดได้สูงบัดเนี่ย
ตัวนั้นตัวนั้นแห่งหนาคักปะเนี่ย
เฮ้ยสูงเลยนะ ตัวสีแม่เดี๋ยวแต่ผมฟังเนาะ สีแม่นี่ก็งามตัวนี้บัดหนังหนา เอ้าพี่น้องเดี๋ยวแต่ผมมักเด้อครับเด้อบัดต่อจากนี้ไป
ครับ
อันนี้แม่นี่แม่นี่ก้อนเลยครับนี่
ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ
อืมตัวตัวที่สี่
ครับ
แม่นี่เขาเปิดราคาไปหลายปานใด
ตัวที่สี่ตัวนี้สามหมื่นสี่พันบาท
สามหมื่นสี่พันบาทครับแดงๆครับสามหมื่นสี่พันบาทเครื่องโอ้เครื่องงามตัวนี้แม่
ครับ ราคากะต่อรองได้ครับตัวนี้สูงอยู่ร้อยสามสิบสามขึ้นนี่ดอก
โค่น โค่นหางก็งามเล็บกะเขาทาลึงมีเห็น
บด
เอาลำตัวเงาครับจักปีจักเดือนเราอายุเพิ่นนี่
อ่ามันสิปีแล้วเด้อไอ้ปีกว่าแล้วเด้อ
อืม
ปีประมาณปีสองเดือนสามเดือนไปนี่ละ
นี่เด้อครับหน้าตาหน้าตาแข้งขาเนาะครับเนาะ นี่ครับในราคาสามหมื่น
สามหมื่นสี่พันบาท
สามหมื่นสี่พันบาทนี่ครับบรรทายยกยกเจอแค่ตัวนี้บรรทายยกเนาะ
ครับ ครับผม
บรรทายยกดี หลังครับคุยหลังน้ำดำหน่อยนึง อืมสูงกับสีอยู่เท่าไหร่เนาะความสูง
ร้อยสามสิบสาม
ความสูงกับสีอยู่ร้อยสามสิบสามนะพี่น้องเนาะ
ครับสามสิบสามบาทแล้วครับสามสามขึ้น
อ่า หนาหนางามของเพิ่นอยู่แล้วครับนี่
งาม
เขาพอวอดแน่จักน้อย นี่ครับเอาผมมักตัวนี้ครับ
แต่ว่าเงาครับมั่วเงา
อืมเดี๋ยวลำลำตัวเงาวันนี้ตัวนี้นี่ อายุนี่น้อยโอ้ทรงงามนี่เพื่อน
แต่ว่าลึงดีหนา
หนาลึกตึดเลยพี่น้อง
สี
สีออกแดงๆมีดำแก้ม นี่หน้าตาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเขาไว้เด้อครับเด้อเฮ็ดเขาไว้นี่ก็เฮ็ดตอนมันวังไหนนี่เนาะ
ครับเฮ็ดมื้อเช้าครับ
ผู้ โอ้เฮ็ดมื้อเช้านี่ติ
ครับ
โอ
หมอกิ่งมาครับ
้ เฮ็ดมื้อเช้าพะนะเบิ่งลึง จักเดือนจักปีแล้วไหมเนี่ย
งัวก็สิวังเมื่อสิบ่ปีเดียวนี่ได้
ปีหนึ่ง
ครับ
ถ้าพี่น้องขา
ดีบ่ดีบ่ถึงหรอกครับ
ขาตรงหนอกตั้งหลังล่องบรรทายกครับแม่นี่พูด
ตัวนี้เพราะว่ามันบ่มีใบ
ได้สวยเนาะครับเนาะ
มันเป็นลูกหลอดนะครับแต่บ่มีใบเด้อ
อ่ะ ลูกหลอดไม่มีใบกับเฮาก็เบิ่งไปตามสภาพเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่าเป็นลูกอ่า ครับผมเป็นลูกของช็อกโกแลตอิหยังเนี่ยครับเพิ่นว่า
เบิ่ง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 โคนหางเครื่องเพียดดำครับล่ำทรงดีทรงงามพุ่นเนาะ แม่นี่เป็นว่าทรงงามเนาะ
ครับเขาก็เปิดตามราคาบ่มีใบแล้วล่ะ
อืม เปิดตามราคา
ครับ
สูงเท่าไหร่นี่
ว่ามันสิร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ดีไอ้คิดว่าเนาะประมาณนี้แหละ
เออ อยู่ว่างนี่ครับ โคนหางหอดเรียบร้อยพุ่นเด้ครับไปหางอ่ะ
ครับ
นี่ เอาครับประเภทสวยงามแน่จักหน่อยเนาะนี่เนาะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงไปขุน เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ลักครับ เอาไปไปจำไว้อยู่ในคอกเขาเด้อครับเด้อเลี้ยงแถวนอเนี่ยมัน
ครับ
ทรงงามๆสิเนาะ ให้มันใหญ่ขึ้นมาบัดซื้อบ่ได้เด้มันราคาสูง
ตัวนี้เป็น ครับตัวนี้ตัวที่หาครับ
ตัวที่หาราคาเปิดไปรับนะครับนี่ตัวนี้
ก็สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
เนี่ยครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทกามความงามเด้อครับเด้อ
ครับ
พูดอะโอ้ยบรรทายเพิ่นโคนหางเพิ่น นี่เล็บงามไหมครับเล็บลึงเลิกครับ น้ำแต่น้ำลางเลิกย้อนดี หนังหนาๆเอาราคานี่นะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้มาเบิ่งตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
ตัวนี้ใหญ่หนังดีครับ
อืมห่อเห็ดเขา
ตัวนี้มีมีพออยู่นะครับ
ตัวนี้พ่อได้ครับ
ใบมีพอ เป็นลูกเอ่อ ลูกของ แดงใบเล่ครับผม
โอ้ตัวนี้เป็นลูกแดงใบเล่เนาะเอามาเบิ่งมือเกิดโดนนะพี่น้อง สิบสามพฤศจิกายนหกสี่ครับเพิ่นเกิด ไล่มาเลยครับ
ครับประมาณเก้าเดือนนะครับ
พฤศจิกาธันวาเจ็ดแปดเก้าเดือน
ครับประมาณนี้ครับ
แม่นี่เก้าเดือนครับลูกของแดงใบเล่ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นเขียนแต่ใบพอมาให้เนาะครับเนาะโค่นหางใหญ่ ถ้วยหางยังบรรหอนเรียบร้อยด้วยครับตัวนี้
มันมันก็หัวไปหมุนทั้งสั้นบุมัน
น้ำไต
มันตื่นไปเน็ตเขามาเศร้านี่ครับ
น้ำโอ้เฮ็ดเขาโอ้เฮ็ดเขา
เฮ็ดเขามาเศร้านี่
ก็สัมพ่อแมนงัวมันนั่นแหละแม่ เฮ็ดเขาทั้งสองตัว
ครับเพราะว่าแต่งไว้ครับให้มันเป็นหัวโลนดีกว่าเพราะว่ามันสิได้เงิน
พุ่นอ่ะ มันสิได้กำไรไว้
กำไรไว้ราคาหลายบาทครับ
อืม ผู้ที่เอาไปอ่ะ
ครับ
ก็ ไปง่ายเนาะ
ครับผม
มันเป็นงัวหัวหลุนทั่วเขาทั่วเขาไปโยนเขามันก็จับเก็ดเราบ่ล่ะ
โอ้ย ครับก็สิบ่หลักมาบ่เดือนหนึ่งก็เซาครับผม
อืมจับเก็ดมันก็เป็นงัวหัวหลุนงามซ้ำ เพิ่มมูลค่านะพี่น้องเนาะ
เพิ่มมูลค่าครับผม
เอ่อการที่เขาเนี่ยก็เพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกจังหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับเพราะว่าเนื้อ
สูงหลายปานใดเนาะแม่นี่เนาะ
สูงประมาณสี่ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้
สูงมีร้อยสามสิบเจ็ด
สิบ่สี่สิบปุ่นติ
เข่าสี่สิบเนาะ
ครับเขาสี่สิบครับ
อ๋อ สูงเริ่มจากร้อยสามสิบเจ็ดไปหาสี่สิบ
รุดกับสิรุดอยู่ รุดกับสิรุดอยู่เส้นสองเส้น
อืม
ประมาณนี้
นี่ครับแต่งเขาใหม่เด้อครับงัวบ่ได้แค่บ่ได้เขินอหย่างเด้อครับเด้อ
ครับบอบอครับบอแค่
บ่แค่บ่เขินแต่ว่าแต่งเขาเฮ็ดมื้อเช้า
แตงเขามาเศร้าครับ
บอกกันไว้เนาะ
บอกกันไว้เลยครับผม
บัดนี้
ว่าหูอยู่ครับหู
บัดนี้อัน ตัวยังไงสิเขาเปิดไว้ซ้ำใดนี่
อ่าเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันบาทครับบ่แพง
สี่หมื่นเก้าพันบาท นี่พี่น้องโอ้ มีพอเด้อครับตัวนี้มีใบมีเบอร์มีหลอดเด้อครับเด้อ
มาลงมาอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
มันก็เจ็บเขาแล้วก็ตื่นคนเนาะ
นี่ครับเพิ่นหูอยู่ด้วยครับผม
ที่จริงว่ามันเชื่องเด้อ
ครับมัวมันเชื่องอยู่
เอาครับสี่หมื่นเก้าพันบาทครับแม่นี่
นี่ครับเชื่องดีหนังย้วยบนล่ะครับผม
เอาพุ่นบันท้ายนี่โอ้ ผู้ที่หางว่าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่ละครับสามตัวนี่พี่น้องมักตัวใดครับดีหมด ตามตัวตามราคาตามสภาพนะพี่น้องเนาะ
ครับตามราคาครับตามความงาม
ครับ พี่น้องเบิ่งอยู่กับเขาให้ ล่ำล่ำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อเงินทองไหลมาหาคือจังสายน้ำนี่แหละพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งคลิปมันนั่นทั่วอยู่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้เฮ็ด ด้วยความราบรื่น ประสบ ความสำเร็จสุอย่างสุดยอดนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับเดินทางทุกเส้นทางครับขอให้ปลอดภัยครับ
ครับเดี๋ยว ขอฝากกันนะครับ
อ๋อ
อ่าคลิปนะครับคลิปขันลงคลิปไปนะครับพี่น้องโทรมา มือลุ้นก็ได้นะครับผม
อืม
เพราะว่าว่าจำเป็นต้องโทรมาว่าเออเพิ่นอาจจะลงคลิปเจ้าอื่นมันจะอาจจะเบิดไปแล้วจังซี่นะ
อาจจะบ่เหมือนก็ได้
อาอาจจะบ่เบิดก็ได้อาจจะรุดมาจำนะครับผมให้ติดต่อมาก็ได้นะครับแต่เพื่อมักอยู่ นะครับว่าเป็นหยังนะครับติดต่อมานะครับ
เออ นักคลิป นักคลิปกับผมมีคนถามก็มี
กับลังคลิปกับมีอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นก็อาจสิเงินเงินเงินบ่พร้อมบางทีก็มีนะครับมันอาจสิหลุดนะครับเนาะ
โทษมาโลด เออโทษมาโลด อ่าโทษมา
ครับผม
ท่านได้ขายแล้วก็ว่าได้ขายแล้วตัวเนาะ
นะครับได้ขายแล้วก็ว่าได้ขายแล้วนะครับ
อ้าวครับ พอกันชิมหน่อยชิมไหมเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมฝากความเป็นพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ